สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศก็ดีค่ะมื้อนี้แม่เบญกินหยังกะแซ่บมาแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่พาน้องมากินซอยจุ๊พี่น้องเนื้อตับหวานๆเลยค่ะมีดอกจอกพร้อมพี่น้อง ก่อนลงไม้ลงมือก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อค่ะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เบญได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งนะคะผักแกล้มก็จะมีผักแพวผักคุณเลิศค่ะแล้วก็ใบตูมขาดบ่ได้มะระขี้นกพี่น้องแล้วก็หอมมีน้ำชาเขียวเย็นๆแกมกับพี่น้องแจ่วเพียขมๆเลยค่ะมาเบิ่งพี่น้องแจ่วข้นๆค่ะใส่เพียขมๆขมตายบ่เอาเรื่องพี่น้องมีพริกมีลูกโดดนำค่ะมาลงไม้ลงมือได้ค่ะว่าลืมมีเสือฮ้องไห้ย่างนำพี่น้องแซ่บๆจวดๆเลยค่ะมีทั้งดิบทั้งสุกใส่กันเลยค่ะพี่น้องมาคำแรกเอาอย่างนี้เนาะเอาตับเนาะพี่น้องเบิ่งตับใส่เลยค่ะขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่บ่กินเนื้อดิบบ่กินดิบเด้อค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะเข้ามาเบิ่งก็ติดตามรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อค่ะพี่น้องความแซ่บความนัวเนาะค่ะซดเข้าไปเลยค่ะพี่น้องตับตับหวานมากพี่น้องหอมผักกุเลิศผักแพรวใส่กันสุดยอดเหมือนแท้มากบอกผิดได้ดอกจอกมางามๆพี่น้องดอกจอกแล้วค่ะบ่แม่นแหนอยู่ในหน้า <laughs> กรอบขนาดพี่น้องดอกจอกกระเทียมพริกใบตูมแจ่วขมแซ่บสุดยอดเสือฮ้องไห้ย่างพี่น้องกินนำมะระ เข้ากันขนาด ผักกาดหินก็มี แซ่บจวด ลองเนื้อพี่น้อง เนื้อพันใส่กับตับพี่น้อง ลอง ตุ๋ยเข้าไป หวานจ่วยจ่วย สดแจ่วใส่พร้อมแซ่บ ผักก็มาเป็นสวนคือเก่าพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ตับมันหวานแฮงพี่น้อง ใส่ซ้อนซดเอาเลย สุดยอด สุดยอด มื้อนี้คืออยากก็ลองจับ ผู้บ่กินดิบก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ วางหม้อเป็นโรคกับหัวอยู่ค่ะ แต่มันอยากอีหลี แจ่วขมแซ่บขนาด แจ่วเพี้ย เนื้อส่วนนี้ก็นิ่มๆ พอดีขนาด คันแทนา โอ้ย เว้าผิดอีกแล้ว ดอกจอก คือกันอยู่แบบ กรอบอยู่ มาละ ตับหวาน ตับมันบ่คาวพี่น้อง หวานหวาน ซื้อเนื้อซื้อตับพี่น้อง รวมกันโลหนึ่ง ฟินขนาด กระเทียมตำ ผักก็หลาย ก็กินหยังเนาะ เสือฮ้องไห้ก็มี พันใส่กันเลย มันตับ คำใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง สองตอนไข่เลย ชื่นใจแจ่ว แซ่บพี่น้อง มาเลยจ้ะ มาพี่น้อง มะระ หอมแดง ของหวาน แซ่บตับนี่แล้ว หวานแฮง แซ่บขนาดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สุดยอด ขออนุญาตกินน้ำค่ะ ชาเขียวค่ะ แหนมแห้งก็เปิดบ่ได้ โอ้ย ดอกก็แซ่บพี่น้อง บ่เหนียว กรอบ พอดี มันจะแนวแซ่บๆ เนื้องามแฮงบ่คาวพี่น้อง เมนูถูกใจ ตับก็สดใสเลยตอนใหญ่ๆ มาจ้ะ มาละตามขมโขกันขนาด คนน้ำตามเลย กินดิบก็ลืมเสือ เสือก็มันขนาด แซ่บแฮงพี่น้อง สุดยอด สุดยอด จัดไป อ่ะ จอกอีก ตับอีกจักคำพี่น้อง มาจ้า เมนูถูกใจขนาด แซ่บแฮงพี่น้อง ของมัก คำสุดท้ายพี่น้อง ตับ ห่อเนื้อ พันเข้าไปเลยค่ะ คำใหญ่ๆ มาจ้ะ แซ่บขนาดพี่น้อง คลิปนี้แม่เบญก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมติดตาม ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้แม่เบญนำแหน่เด้อค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำค่ะ เพื่อเป็นแรงใจแม่เบญได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้เบิ่งเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดแม่เบญก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เบญกินหยังกะแซ่บก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ